สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเข้าสู่เดือนใหม่นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลวันศุกร์นะครับ ก็มีลีกชั้นนำลงเตะกันนะครับ สองคู่วันนี้นะครับก็จะเน้นที่ลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ เป็นเกม ระหว่าง ลาสพามัสครับจะเปิดบ้านเจอกับเคตาเฟ่นะครับ ลาสพามัสน้องใหม่นะครับ ปีนี้ถือว่ามาดีเกินคาดเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ มีสิบแปดคะแนนจาก สิบสี่ เกมนะครับ ผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่นับเกมล่าสุดที่แพ้กับเบติสไป ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา สี่ เกมก่อนหน้านี้นะครับ ไม่แพ้ใครแล้วก็ ชนะถึง สาม เกมนะครับ หนึ่งในนั้นคือการชนะทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดด้วยนะครับ ชนะไป สองหนึ่ง นะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ คือเกมล่าสุดที่แพ้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าสู้ได้ดีเหมือนกันนะในการเจอกับเบติสนะครับ ส่วนเคตาเฟ่ครับก็ปีนี้ถือว่ามาดีกันเหมือนกันนะ คือปีก่อนอ่ะก็เป็นทีมหนีตาย แต่ปีนี้ผลงานค่อนข้างดี คือเกมรุกอาจจะไม่ได้เด็ดดวงเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นทีมที่แพ้ยาก มีเกมรับที่เป็นระบบระเบียบมากๆนะครับ เคตาเฟ่ตอนนี้ไม่แพ้ใครมา เก้า เกมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะดับไปทางเสมอซะเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับแปดนะครับ มี สิบเก้า คะแนนจาก สิบสี่ เกม ก็ถือว่าเกมนี้มีความสูสีกันสูงมากนะครับ ลาสมันน้องใหม่อาจจะเป็นทีมที่ได้เปรียบ กับการเล่นในบ้าน แล้วก็มีทีเด็ดค่อนข้างเยอะนะ กับการเป็นน้องใหม่ในปีนี้ แต่ผมคิดว่า วันนี้เจอเคตาเฟ่ที่จะบอกว่าเกมรับค่อนข้างดี ผมมองว่าเกมเนี้ยมุมเสมอเปิดกว้างนะครับ ชื่อชั้นของทีมเยือนก็ดูดีกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าดูจากเรื่องของกำแพงที่เปิดมาเนี่ย เขาให้ลาสพามันเหนือกว่านิดหน่อย เพราะว่าเกมนี้ลุ้น ทีมเยือนดีกว่าครับ อมองได้สองมุมคือเสมอกับบุกมาชนะ ดังนั้นผมให้เลือกเชียร์ที่เคตาเฟ่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นเกมระหว่างแรงนะครับในลีกเอิงฝรั่งเศสเจอกับสตาร์บุนะครับ แรงผลงานช่วงหลังก็ เพิ่งจะแพ้มาสองเกมติด แต่ว่าเป็นการแพ้ที่เข้าใจได้นะ เพราะเป็นการแพ้กับเปเชแล้วก็แรนซึ่งเป็นสองทีมใหญ่นะครับ ซึ่งอ่าถ้าเกิดดูจากผลงานในภาพรวมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับแรงนะครับ ก็เป็นทีมที่สู้กับ ทีมใหญ่ได้ดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอกับทีมในเวทเดียวกันเนี่ย พวกเขามักจะเก็บแต้มได้เสมอเลยเหมือนกันนะครับ สถิติในบ้านก็ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเกิดไม่นับจากการเจอทีมใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างจะสู้ได้ดีมากๆ ส่วนสตาร์บูปีนี้ค่อนข้างตกต่ำนะครับ เป็นทีมอยู่โซนท้ายตารางเลยก็ ผลงานตามสภาพนะครับ ไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับ เกมรับมีปัญหา เกมรุกก็มีปัญหาเหมือนกัน วันนี้ผมมองว่าวัดกันปอนต่อปอนก็ค่อนข้างชัดว่าแรงเป็นทีมที่ดีกว่านะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยกับราคาที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพราะว่าเกมนี้อย่างน้อยแรงน่าจะเฉือนชนะไปได้นะครับ สรุป สอง คู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์เนี่ยก็จะมี ในส่วนของ อ่าแรงนะครับในดิเอิงแล้วก็เคตาเฟ่ในลาลิกาสเปนนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ